สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิป tana on tour ก็วันนี้อยู่ที่สนามบินเมืองย่างกุ้งนะครับ ก็เวลาประมาณ 3-4 โมงเย็นก็จะบินสำรวจ เมืองย่างกุ้งไปลงสนามบิน Bago สำหรับวันนี้นะครับ ก็ จะเป็นทำการแอบบินขึ้นไปไม่ได้แอบนะครับ ก็บินไปตามปกตินี่แหละ ก็บินไปดูวิวทิวทัศน์นะครับ ชมบรรยากาศ ชมสภาพของเมืองย่างกุ้งก่อนนะครับสำหรับวันนี้ ว่าเป็นสภาพแบบไหนครับ ไปลง Bago ใกล้ๆกันนะครับ บินตามแม่น้ำอิระวดีไปนะครับ ก็วันนี้จะไม่บินไปถึงเมือง ของตองอูนะครับ วันนี้ทำการ start engine ก่อนนะครับ โอเค ใบพัด Mingaladon Ground Yankee Victor Yankee 152 request taxi for departure.
Cessna Victor Yankee, 152 taxi to and hold short of runway 21 using taxiway Alpha. Contact tower on 118.1 when ready.
Roger ครับ taxi short runway 21 ครับผม via Alpha taxiway ครับ contact 1181 when ready ครับ thank you very much จะทำการแท็กซี่ไปนะครับ ไปที่รันเวย์21นะครับ ก็กำลังแท็กซี่ไปที่ hold short runway 21 นะครับหรือว่ารันเวย์21 รันเวย์21 นะครับ ก็จะเป็นการบินชมเมืองย่างกุ้งนะครับ แล้วก็จะไปลงเมือง Bago เพราะว่าวันนี้ค่ำ ไม่สามารถที่จะต่อไปตองอู แล้วก็ hold short runway 21 แล้วนะครับ Yangon Tower Victor Yankee 152 ready for departure.
Cessna Victor Yankee, 152 cleared for takeoff runway 21 north departure approved.
Roger ครับ clear for off runway 21 ครับ thank you very much. ก็ clear for take off แล้วนะครับ ขึ้นไป line up runway นะครับ line up runway 21 Line up แล้วก็ departure เลยนะครับ นี้ก็จะเป็นเมือง Yangon นะครับ เป็นแม่น้ำอิราวดีนะครับ เดี๋ยวเราจะบินดูชมดูเมืองก่อน บรรยากาศของเมืองยามเย็นๆก็ดูเหมือนจะเงียบสงบดีนะครับ ก็จะเป็นเมือง ในโซนเมืองที่ติดแม่น้ำนะครับ โซนด้านนี้ ก็จะเป็นถนนหนทางนะครับ ตามเมืองก็จะเป็นถนนรถอย่างดีเลยนะครับ ถนนหนทางอย่างขวักไขว่ อยู่ใน Yangon นะครับตอนนี้ สวยงามอยู่นะครับ สวยงาม โอ้ ถนนใน Yangon นี่ก็เยอะแยะเลยนะครับ มากมายเลยมีทั้งในตัวเมืองทั้งติดกับแม่น้ำต่างๆ ตรงด้านนู้นก็จะเป็นสนามบินที่เราบินมานี่โอ้นี่เมืองหนาแน่นเลยบ้านหมู่บ้านคน แม่น้ำก็สวยงามอยู่นะครับ ในโซนเมือง Yangon โซนด้านนี้ก็มีสะพานนะครับ มีแม่น้ำอิราวดี ใสอยู่นะครับ น่าจะเป็นแม่น้ำอิราวดีแหละครับ โซนด้านนี้ แล้วก็บินชมบรรยากาศไปเรื่อยก่อนนะครับของ เมือง Yangon นะครับผม โอ้ ป่านี่ก็เยอะมากเลย เมืองในป่านะครับ บินไปเรื่อยๆครับมีท้องทุ่งนามี ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็มีถนนนะครับรถก็ยังวิ่งอยู่ ครับ นี่จะเป็นเมือง Yangon ถือว่าเป็นเมืองใหญ่นะครับเมืองใหญ่มากเลย ครับจะเดินทางไปสนามบิน Bago นะครับ โซนออกมารอบๆเมืองนะครับ ออกมาโซนข้างนอกแล้วครับ โซนออกมานอกเมืองแล้วครับ มีถนนหนทางอะไรเยอะแยะเลย มีบ้านคนด้วยนะครับโซนด้านนี้ ข้างนอกก็ยังเป็นทุ่งนาแหละครับ ทุ่งนาเพียบเลย มีแต่ท้องไร่ท้องนานะครับรอบเมือง ชานเมืองนะครับตอนนี้ ชานเมือง Yangon นี่ผมกำลังมุ่งไปเมือง Bago นะครับ สนามบินเล็กของ Bago ก็ใช้ ความถี่ของวิทยุนะครับ265นะครับความถี่วิทยุ265บินไปนะครับไม่ได้มี GPS นะครับ ไม่ได้บินไปตาม GPS แต่ว่าบินไปตามความถี่ของวิทยุนะครับ ก็ออกจาก Yangon ไป ลงที่เราบินดูรอบเมืองแล้วก็จะไปลงที่ Bago ก่อน จากนั้นก็อาจจะบินไปเมืองนู่นละ ตองอู ตองจีตองอูนะครับ ก็ อาจจะไม่ได้ไปวันนี้นะครับ นี่แล้วก็ เก็บภาพความสูงขึ้นไปหน่อยนะครับ เพิ่มระดับความสูงขึ้นไปแล้วตอนนี้ มุ่งตรงไปยังสนามบิน Bago นะคร สนามบิน Bago นะครับอันนี้จะเป็นสนามบิน Bago อันนี้ก็จะเป็น Yangon ก็จะบินมาเรื่อยๆไกลอยู่นะครับ มาที่ Bago ก็ประมาณเกือบ50ไมล์ละ เกือบ50ไมล์อยู่นะครับ100 โล ก็บินไปเรื่อยๆนะครับ ชมบรรยากาศไป จาก Yangon ไป Bago นะครับ ฐานบินกองทัพอากาศของพม่ามีอยู่ประมาณ8ฐานนะครับฐานบินนะก็จะมี1ฐานบินหมอบิ๊กนะครับ2ฐานบินเมงกาดอนนะครับ เมืองเมงกาดอนแล้วก็ฐานบินมิจิน่านะครับ ฐานบินมิถิลานะครับก็จะมีหลายฐานบินอยู่ ก็แถวโซนนี้ก็จะเป็นฐานบินตองอูนะครับที่ใกล้ ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ผมจะบินจาก เบียงโกนี่ไปตองอูนะครับแล้วก็ฐานบินมะลิดนะครับจะมีอยู่หลายฐานบิน ของ สนามบินฐานบินของ พม่านะครับก็ถือว่ามีเยอะนะครับ เครื่องบินประจำการอยู่ก็ราวๆสัก40 กว่าลำนะครับ40 กว่าลำนะ เครื่องบินรบของพม่านี่ถือว่าเยอะนะครับ40 กว่าลำนั่นแหละครับ ก็ถือว่าสุดยอด เป็นสัญลักษณ์ของกองทัพอากาศเมียนมานะครับ ก็กำลังทางอากาศก็จะมี กำลังพล 23,000 นายนะครับเครื่องบินฝึกหัดนี่80 ลำนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ80 ลำเลยนะ เครื่องบินลำเลียง25 ลำครับ25 ลำเลยครับคิดดูเครื่องบินลำเลียง อันนี้เฉพาะกองทัพอากาศนะครับแล้วก็เครื่องบินขับไล่112 ลำ112 ลำขับไล่112 ลำนะครับ ขับไล่โจมตีเฮลิคอปเตอร์อีก140 ลำ โอ้โหนี่ถือว่า เอามาทั้ง ขนมา คับคั่งเลยนะครับ สุดยอดสุดยอด ถ้าเป็นเครื่องหมายประจำอากาศยานก็จะเป็น สามเหลี่ยมสีเหลืองน้ำเงินนะครับก็จะเป็นสามเหลี่ยมสีเหลืองน้ำเงินก็จะเป็น กองทัพอากาศครับ Bago อยู่ด้านซ้ายมือเรานี่แหละครับ เราก็จะ ลดระดับลงไปหาสนามบิน Bago แล้วครับตอนนี้ ก็ห่างจาก Yangon ออกมาทาง ตอนเหนือตะออกเฉียงเหนืออีกหน่อยหนึ่งนะครับ เมือง Bago ใกล้แล้วครับ ไปเรื่อยๆ เป็นลุ่มน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ โซนด้านนี้ข้างบน หาสนามบิน Bago ก่อน ไม่เจอก็ลงทุ่งนาเลยนะครับงานนี้ ไม่มีสนามบินก็ลงเลย ทางลาดยางนี่แหละครับหาไม่เจอเลยครับ สนามบิน Bago ผมเหลียวหายังไม่เห็นเลย นี่นะครับ หาสนามบิน Bago ไม่เจอ หรือว่าเขาทุบทิ้งแล้วครับ หรือว่าสนามบินไม่มีแล้ว ถ้าสนามบินไม่มีผมก็จำเป็นจะต้อง landing ลงพื้นแหละครับงานนี้ ทางลาดยางเลยแหละครับ เพราะว่าผมหาสนามบินไม่เจอแล้ว ไม่มีสนามบินแล้วนะครับ สนามบินบินครับ ตรงนี้หรือเปล่าก็ไม่มีนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ landing ในตรงบริเวณที่ปลอดภัยนะครับ ลงจอดทุ่งหญ้าเลย ตรงนี้นะครับ จอดทุ่งหญ้าใกล้ๆเมืองนี่แหละครับ เพราะว่าโซนนี้สนามหญ้าเยอะ สามารถ landing ได้อยู่นะครับ สนามบิน Bago หาไม่เจอครับ งานนี้ ลงนี่แหละครับทุ่งหญ้าชาวบ้านเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเดินทางต่อ พรุ่งนี้ค่อยเดินทางต่อ เป็นหญ้าตรงนี้โอเคเลย ได้อยู่ครับ ต้นไม้ใหญ่นี่เราดู โอ้เรียบร้อย จะพักอยู่ตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเดินทางต่อ เพราะว่ามันค่ำแล้วครับ พรุ่งนี้ก็จะไปตองอูนะครับต่อ ลุยครับงานนี้ลุย อ๋อสุดยอดเลย โอ้โหสุดยอดเลยครับ หาสนามบินไม่เจอต้องไปลงทุ่งหญ้าชาวบ้าน ยังกับลี้ภัย <laughs> ยังกับบินหนีลี้ภัยจากพม่าอะไรยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ไฟนี่โอ้โหนี่สุดยอดเลย ค่อยๆหลบไปตามป่าเขาลำเนาไพรออกไปนะครับ